สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องก็คือสิทราบผลกันดีแล้วเนาะครับเนาะว่าแนวทางรัฐบาลไทยออกอย่างพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางของพ่อใจดีครับเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ พ่อใจดี ก็มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับเนาะแต่เขาในช่อง YouTube พี่น้อง นะครับจะเป็น อ่าสองหกหนึ่ง สองหกสี่พี่น้องแต่อยู่ในกลุ่มเป็นสองหกไอ้ห้าหกสองพี่น้อง นะครับแล้วก็ห้าสองแล้วก็สองศูนย์ล่าง นะครับตัวเดียวเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งในกลุ่ม เบาแหลมก็ได้เบิ่งกลุ่มไผก็ได้เบิ่งกลุ่มพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะกลุ่ม วี ไอ พี นะครับกลุ่มส่วนตัวนะครับ ส่วนมากจะส่งเขากลุ่มส่วนตัวที่เด็ดพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อว่าจริงหรือบ่จริงพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็บ่เก่งปานใดกับ อ่า เรื่องโทรศัพท์พี่น้องบ่เก่งบอกว่าบ่เก่งพี่น้อง แต่ว่าแนวทางใส่ได้พี่น้องบอกได้เลยว่าแนวทาง พอใส่ได้แต่ว่าให้เล่นโทรศัพท์บ่เก่งพี่น้องบ่เก่งก็เลยมาเสนอพี่เสนอน้องบ่ อ่า บ่เป็นปานใดพี่น้องให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งเอานะครับใน TikTok Face พ่อใจดีก็ได้ครับ นะครับเนาะสิได้เห็นเพราะ TikTok ก็ลงไปนะครับ ให้ไปเบิ่งตามนั้นเด้อ นะครับ เขาเฟซ เบิ่งก็ได้พี่น้องนะครับเนาะ ซื้ออนุวัตการชนะพี่น้องเข้าไปเบิ่งในเฟซเลยก็ได้นะครับ แล้วพ่อใจดีสิพาไปเบิ่งว่าแนวทางของเจ๊อ้อยกับพ่อใจดีเนาะ นะครับเป็นแนวใดนะครับ ถือหลายพี่น้องคนถือหลายนะครับ แนวทางออกหาสองกับสองศูนย์พ่อใจดีให้สองศูนย์ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อลางสองเออศูนย์สองตัวเดียวพี่น้องแต่ไปออกตัวกับสองศูนย์พี่น้องนะครับ เข้าไปหาเบิ่งเด้อ นะครับ แนวทางพ่อพ่อใจดีก็ให้ห้าหกสองพี่น้องแต่มันออกตัวกับหาตัดเด่นยังได้ก็ถือพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เมื่อเบิ่งของเจ๊อ้อยพี่น้อง เจ๊อ้อยเฮากับบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับโอ้ยเดี๋ยวค่อยเบิ่งก็ได้เจ้าพี่น้อง นะครับ ใจเย็นๆพี่น้องนะครับ ผู้ใดทักมาเป็นส่วนตัวทักไลน์ส่วนตัวมานะพี่น้องนะครับทักไลน์ส่วนตัวมาพอใจดีก็ได้ส่งให้ส่วนตัวนะพี่น้องเนาะนะครับเป็นการส่วนตัวนะพี่น้องเนาะ นะครับแนวทาง อันนี้พ่อใจดีมาเบิ่งพ่อใจดีกันพี่น้องอันนี้ของพ่อใจดีลง YouTube ไปพี่น้องนะครับเนาะ อันนี้พ่อใจดีลง YouTube ไปพี่น้องนะครับ ลง YouTube ไปแต่ว่าอีกอันนึงพี่น้องเดี๋ยวนะอีกตัวนึงนะพ่อใจดีให้ศูนย์สอง นะครับกับ อ่าห้า หกสองแค่เนี้ยพี่น้อง แล้ว นะครับแค่เนี้ยพี่น้องพ่อใจดีให้มีแค่นี้เด้อ ที่พ่อใจดีให้รัฐบาลไทย นะครับพ่อใจดีให้ศูนย์สองกับหกห้าสองพี่น้อง นะครับอยู่ในกลุ่มส่วนตัว นะครับอันนี้คือความจริงเขาไปเบิ่งแต่พ่อใจดีเฮ็ดบ่เป็นมันอยู่ในโทรศัพท์พี่น้อง นะครับอยู่ในโทรศัพท์พ่อใจดีเฮ็ดบ่เป็นเด้อ นะพี่น้องนะครับศูนย์สองเม็ดเดียวตัวเดียวบ่มีตัวอื่นปนพี่น้อง แล้วก็หกสองตัวเดียวพร้อมบน นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดตัดเด่นหาสองก็สิ ได้คือกันพี่น้องก็สิโชคดีโชคมานคือกันนะครับเนาะ อันนี้อยู่ในช่อง YouTube พ่อใจดีให้หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ฟันไปหกสี่พี่น้องนะครับ แต่ตัวที่เด็ดอยู่ในส่วนตัวพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเพราะว่าหยัง พ่อใจดีก็ มันมีเลขหลายแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นะครับบ่บ่เว้ากันหลายดอกพี่น้องนะครับเนาะ นะครับจังได้เจ๊อ้อยก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความหวังมีความสุขกันเลยพี่น้องฟันตัวเดียวเลยพี่น้องหาสองเม็ดเดียวเลยของเจ๊อ้อยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งของเราเด้อ นะครับ ติดตามถ้ามีกำลังใจมันบ่มีปัญหาพี่น้องกำลังใจมันบ่มีพี่น้องยอดเบิ่งน่ะ แค่ร้อยสองร้อยพี่น้องเอ้ย เลขเข้าดีเลขมาดีมียอดเบิ่งร้อยสองร้อยพี่น้องนะครับ เลขหลักร้อยยอดหลักร้อยนะครับเลขเข้าปังๆนะครับ อันนี้มาเบิ่งของเจ๊อ้อยพี่น้อง ไปเบิ่งในช่อง YouTube เด้อ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยเจ๊อ้อย พี่น้อง วิ่งบนล่างห้าเม็ดเดียว ห้าเม็ดเดียวได้พี่น้องนะครับ แตกได้พี่น้องห้าเม็ดเดียวนะครับ ชุดสามตัวสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสองรัฐบาลไทยออกสามห้าสองพี่น้อง แนวทางเจ๊อ้อยกับบธรรมดาสุดยอดคือกัน นะครับ บธรรมดาพี่น้องบอกได้เลยไม่ธรรมดา นะครับ ชุดสองตัวพี่น้องชุดสองตัวของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหกพี่น้อง ทีเด็ดห้าสองพี่น้อง เลขหน่อยคู่หน่อยหาง พี่น้องเลขหน่อยคู่หน่อยหาง แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเห็นใจเล่ากันแล้วกัน นะครับบ่บ่หลายดอกพี่น้องนะครับเนาะ มันจังไดล่ะพี่น้อง แนวทาง เนาะแล้วแต่พี่แต่น้องสิเป็นคนตัดสินใจนำจิตนำใจแล้วแต่พี่แล้วแต่น้อง นะครับ แล้วแต่นะครับเนาะก็บ่บอกกันหลายพี่น้องนะครับเนาะนะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องมักก็จัดตามไปพี่น้องตามต่อกันรัฐบาลไทย ลาว ฮานอย ไทย มีให้ตลอด นะครับ น้อยก็แตกสามตัวพี่น้องเมื่อวานนี้นะสองตัวสามตัวเข้ามาตลอดพี่น้องพลาดยากพี่น้องนะครับสูตรกำลังปังกำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้อง นะครับถ้าผู้ใดติดตาม ก็คงสิ ทราบกันดีนะครับเนาะ เอาพี่น้องจังใดกับพี่น้องมีความสุขกันแล้ว นะครับเนาะ มีความสุข โชคดีโชคหมานกันแล้วพี่น้องแล้วแต่น้ำจิตน้ำใจพี่น้องเนาะนะครับ ก็บอกว่ากันพี่น้องนะครับแล้วแต่พี่แต่น้องสิมีน้ำจิตน้ำใจเด้อ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับบ่มีหยังฝาก หยังหลายดอกพี่น้องมาพูดมาคุยมาจากันนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีตลอดไปความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี มื้อนี้มีเงินเอ่องวดนี้มีเงินหมื่นงวดหน้ามีเงินแสนพี่น้อง งวดต่อไปให้มีเงินล้าน นะครับ ขอให้พี่ให้น้องโชคดี มีชัย ร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนพี่น้อง นะครับเนาะสำหรับพ่อใจดีกับบ่มีหยังมากมายฝากพี่ตอนน้องมีแต่แนวทางดีๆมาฝากให้พี่ให้น้อง นะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ